มานะครับ แต่ก็อย่าไปดราม่ากันจนเยอะแยะไปหมดนะ มันทำให้การสมองมันไม่ว่างอะนะ
นักข่าวก็ซักถามนะครับว่ามันจะมีปัญหาไหมเพราะว่าในขั้วการเมืองในพลังประชารัฐเองเนี่ย ก็มีคนที่เป็นรัฐบาลร่วมกันอยู่ มันจะเกิดปัญหาในการทำงานไหมวันนี้นักข่าวก็เลยถามว่าอย่างกรณีพลเอกประวิตรกรณีคุณสมคิดจาตุศรีพิทักษ์ต้องมีการทำความเข้าใจกันหรือไม่ไปฟังนายกตอบครับ
เรื่องการปรับเข้าใจผมคิดว่าไม่จำเป็นมันเป็นเรื่องของภายในพรรคก็คุยกันในพรรคก็ไปคุยกันไปนะไม่จำเป็นผมต้องไปเรียกใครมาทั้งสิ้นนะ ผูกโยงเก้าอี้รัฐมนตรีผมบอกแล้วไงรัฐมนตรี การที่ผมจะไปปรับครม.ได้มันก็ต้องว่าในขั้นตอนหนึ่งในเรื่องของ พรรคร่วมรัฐบาลนายกจะต้องพิจารณาในภาพรวมตรงโน้น นะครับในเรื่องของตรงนี้เป็นเรื่องของพรรคการเมืองก็ว่ากันไปนะท่านก็ทราบดีอยู่แล้วล่ะว่าในเรื่องเนี่ยมันเป็นเรื่องของกลไกทางการเมืองเป็นเรื่องที่ทำให้เกิดความรักความสามัคคีไม่ดีกว่าหรือ ผมไม่สามารถจะบังคับทั้งหน้ากากก็เหมือนกันสีสวย มันต้องมี
หาการอยู่
วันหนึ่ง
ตอนท้ายเนี่ยหนังสือที่นายกชูขึ้นมาเนี่ยนะครับเป็นหนังสือที่เขียนโดยในพรรคมาก ส่งผลกระทบต่อการทำงานและเอกภาพของรัฐบาล เพราะคนที่ถูกกดดันมีตำแหน่งเป็นรัฐมนตรีที่มีหน้าที่แก้ไขปัญหาผลกระทบจากโควิด -19 ให้กับพี่น้องประชาชนร้อยเอกธรรมนัสจึงบอกว่า ก่อนหน้านี้เนี่ยสื่อพยายามจับกลุ่ม ว่ากรรมการบริหารพรรคเป็นส
อีกคนหนึ่งที่มีส่วนสำคัญมากในบทบาทของการเปลี่ยนแปลงในพลังประชารัฐแล้วก็อยู่ในหน้าข่าวคือณัฐพลทีพสุวรรณค่ะณัฐพลทีพสุวรรณเป็นหนึ่งใน18กรรมการบริหารพรรคที่ประกาศลาออกและให้สัมภาษณ์ถึงเรื่องการที่กรรมการบริหารลาออก18คนจนถูกมองว่าเป็นความขัดแย้งกันอย่างแตกร้าวส่วนเรื่องการปรับโครงสร้างบริหารพรรคก็ดูตามความเหมาะสมในการขับเคลื่อนเพราะพลังประชารัฐมีขนาดเป็นอันดับที่2จึงต้องพยายามที่จะขึ้นเป็นให้มองในแง่ดีว่าพรรคเนี่ยต้องมีการปรับการบริหารการจัดการต่อไป ไปอีกแล้วก็เชื่อว่ายังมีการพูดคุยกันได้อยู่ในช่วง45วันก่อนจะมีการเลือกตั้ง